ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง ลาวพัฒนาของแม่น้ำปั่น วันที่ สิบแปด สิงหาคม สองห้าหกแปด แนวทางลาวพัฒนางวดนี้ วิ่งรูดหนึ่งกับสาม ฟันสาม เจาะหนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ สาม หก ชุดจับวิน หนึ่ง สาม หก หนึ่ง ตัวกัน หก หนึ่ง และ หนึ่ง สาม ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยแม่น้ำปั่น บารมีเทวดา เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ